วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ล่ามบริษัทแกรนด์เบ็ตเตอร์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ได้ดำเนินการเข้าอบรมแรงงานที่สถานประกอบการของนายจ้าง จำนวน ยี่สิบ คน สัญชาติ เมียนมา ประเภทกิจการ โรงงานผลิตอาหาร เจ้าหน้าที่ล่ามได้เข้าอบรมแรงงานเกี่ยวกับกฎระเบียบในบริษัท ข้อปฏิบัติงาน การแต่งกาย ก่อนแรงงานเริ่มปฏิบัติงานจริง หากบริษัทของท่านประสบปัญหาขาดแคลนแรงงาน หรือต้องการแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมาย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัทแกรนด์เบ็ตเตอร์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดได้เลยค่ะ เรามีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้บริการค่ะ แกรนด์เบ็ตเตอร์ ขอบคุณค่ะ